Duel แบงค์ร้อยสิบใบเหลือเท่าไหร่เอาไปเท่านั้นครับโจทย์ของเราในวันนี้นะครับคือการบวกลบเลขสามตัวครับ
ใช้เครื่องคิดเลขได้ไหมคะ
ได้ครับถ้าพี่กดทัน
โอเค
หกบวกเก้าลบสี่
สิบเอ็ด
อุ้ย
ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะฮะเครื่อง
หนูกดไม่ทันวะพี่ถือไว้ดิพี่ถือไว้ดิ
อ่านกฎหมายเยอะเกิน
คุณเครื่องอ๋อ
แปดลบสองบวกสาม
เฮ้ย
สิบเอ็ด
ถ้าตอบผิดโดนปรับเลยขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนะฮะเอ
อ๋อ
ทำไมรีบตอบวะ
เจ็ดบวกห้าลบหก
หก
อุ้ยเก่ง
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
มากอุ้ย
ไวมาก
เฮ้ย
ไวมาก
เฮ้ย
พี่ไม่รู้ซะแล้วแฟนหนูอะโอลิมปิกเก่า
หมายถึงโอลิมปิกคณิต
โอลิมปิกฟุตบอล
โอ้โหชึบกลับไป
ขอคืนนะคะ
สี่บวกหนึ่งลบสอง
สาม
สาม
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เจ้าเจ้าถือว่าเจ้า
เข้ากับเจ้าอันนี้เจ้า
โอเค
เจ้าเจ้าโอเคครับ
เก้าลบสามบวกเจ็ด
สิบสาม
อุ้ย
พี่ไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขก็ได้ครับอย่างนี้
เรื่องเงินอะแฟนผมไวอยู่แล้ว
ไว โอ้โหไวอยู่แล้ว
หกลบสี่บวกแปด
สิบขออนุญาตครับ
เฮ้ย
มี
สองบวกเจ็ดลบห้า
สี่
สี่ถือว่าพี่เร็วกว่าครับพี่เร็วกว่า
โอเคโอเคขอนะครับผม
ครับ
สามบวกแปดลบหก
ห้าขออนุญาตครับ
เออ
เจ็ดลบสองบวกสี่
เก้าขออนุญาตนะครับอืม
อุ้ย หนูอย่านิ่งสิ
แปดบวกห้าลบสาม
ใส่พี่เร็วกว่าครับ
สิบเอาเอาหนูได้โอเคค่ะ
โอเค
อ๋อ
เก้าลบหกบวกสอง
ห้า
ห้าไวมาก
ขอนะครับ
ไวมาก
สามบวกหกลบหนึ่ง
แปดไม่เหรอเราเหรอเราเหรอ
แปดสุดยอดสุดยอดสุดยอด อ๋อ
เราเรา
ไม่ใช่เหรอ
ข้อสุดท้ายมาสู้เต็มที่
สี่บวกเจ็ดลบห้า
หกโอ้โหไวมากครับผมขอเงินคนโสดไปกินข้าวหน่อยได้ไหมครับเนี่ย
พี่โสดเหรอคะ
โสดครับ
เดี๋ยวไปกินข้าวกันหนูไหมเดี๋ยวหนูเลี้ยง
งั้นพี่ขอไปกินกับคุณหมอนะครับ
อ้าวขอ
ครับผม
โอเคครับ
บ๊ายบายครับ